สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับน้องเมียวนะครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับเราได้ของเล่นอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้เรามีของมารีวิวเยอะแยะเลยนี่ มีอะไรบ้างอ่ะมาดูกันนะจ๊ะ
ครับ
นี่เราอยู่ในถุงนี่ถุงเบ้อเร่อเลย เราได้ไปร้านขายส่งมานะครับ ดูนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างโอ้โห ว้าวมันคืออะไรบ้างลองเอามาวางดูนะครับ นี่
เออ มันมีที่เสียบด้วยพ่อ
โอ้ มีที่เก็บด้วยไง
มีสามแผ่นแล้วมั้ย
โมเดลรถเหล็กนะครับนี่โมเดลรถเหล็ก
มีนี้ด้วย
นี่โอ้
มันอยู่ในถุงอันนี้หนูแกะไปแล้วนะ
โห ใช่อันนี้มี นี
โอเค
่
มีโมเดลสองอันนี้น่าจะเป็นสองอัน
ใช่อันนี้
สองอันมันมีเหมือนกัน
นี่โอ้อันนี้น่าเล่นมากเลย ว้าวว้าวยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนี่ truck
อันนี้สองอันเหมือนเดิม
มีรถบรรทุกแล้วก็รถนี่
สองอันเหมือนเดิม
นี่มีสองอันด้วยรถไถรถเกตโอ้โหรถเกตกับรถไถนะครับ
มีอันเดียว
โอ้นี่เป็นเจ้า makro
อันนี้มีวัวแถมมาด้วย
อันนี้เป็นรถนี่ครับผม เป็นรถบรรทุกงัวด้วยงัวโมโม โมโม
สองคันอีกแล้ว
อันนี้ก็มีอีกสองคันนะจ๊ะนี่เป็นรถไถรถยกนะจ๊ะนี่สองคัน นี่โอ้โห
พ่ออันนี้เรามีไว้เยอะแล้วปะ
นี่ makro มีมาหลายคันอยู่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อถือนี้ก่อน ปึ๊บ
อุ้ยเจ็บ
อุ้ย โอ้โยนไปได้ไงล่ะ
เจ็บ
ฮะอะไรแม็กทิมเหรออ๋อหนูต้องระวังด้วยนะครับวันนี้มันมีแม็กอยู่นะฮะ
เจ็บ
นี่มีทิมด้วย นี่
เจ็บเลยพ่อ
โอ้อันนี้มีสีเหลืองเจ็บเลยโอ้โห
ดีที่
อันนี้ 35 บาทว้าว
เลือดไม่ออก มีตัวแบบให้ดูอย่าง
35 บาท
มีตัวแบบให้ดูสองอัน
อุ้ยเยอะแยะเลย นี่ใส่ในถุงไว้อันนู้นใส่ในถุงไว้ลูก
มันมีตัวแบบ
เดี๋ยวเราก็มารีวิวกันต่อไปนะจ๊ะว่าเราจะให้ดูอะไรกันก่อนนะจ๊ะเราก็แกะกล่องกันเลยแกะกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยว
ผ้าถุงมันไม่กว้าง พ่อถุงมันไม่กว้างอ่ะ
ไปก่อนนะจ๊ะน้องเมลคลิปนี้ โอเค